ไม่ถ้าคุณไม่เช็ค
อันนี้หน่วยคอมมานโดป่ะครับ
หนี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 แล้ว
อย่าบอกนะ
อันนี้หมีเป็นเซเว่นหรือเปล่า มีแต่คนที่แวะแต่เขาไม่มาอยู่เนี่ย
ท่านหัวหมีข้ารู้นะว่าท่านอ่ะอาจจะอกหักมา
ข้าไม่อกหัก
อกหักอะอกหัก
หรอกรุ่นเนี้ย
อกหักอ่ะมันก็แค่กินน้ำตา
บอส
ดีกว่ากินหญ้าโดยไม่รู้ตัว
เนี่ยทำอะไรอยู่มาสอนอดิมาสอนอดิ
ได้นะได้นะ
เรียกเพื่อนมาสอนอดิโดนลุมยับเลยน่ะ
ฮัลโหล
มึงโกรธไอ้หมีกันไหมเนี่ยกูถามหน่อย
สั้นๆได้ใจความอ่ะ
มึงมีอะไรในใจกับหมีกันไหมเนี่ย สงสารหมีเลย
เอ้ยขายกล่องตี28,000
นะต้องมันแปดเองเหรอ
กี่ท่านถืออะไรนะท่านท่าน
ไม่ลงแล้วเหรอ
247
เมื่อกี้ท่าน
120กล่องเธอกล่องตี120กล่อง28,000เอา
ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ไอ้อะไรนะไอ้ข้าขอดูใหม่
28,000 120กล่อง
โอ้
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวอาจจะลง25
ท่านก็ได้แค่ถือปืนอ่ะแต่ไม่เคยที่ถือใจใครสักทีอ่ะ
ข้าไม่อยากถือ
ยังไม่ได้ใช้
ข้าไม่อยากถือข้าชอบอยู่คนเดียว
เปียครับ
ไม่ทองนี้แบบนี้ชีวิตเขาก็ได้แค่จับ
พี่เป้ยืมตังค์หน่อยพี่เป้
กูจะตังค์ไหนให้มึงยืม
เออ 1M ไหม เงินเดือนออกให้เลย
ไอ้ข่อยข้าว่า
หมีอาจจะได้แค่จับมือเว้ยแต่เราได้จับปาก
ไม่ได้แล้ว
ออกไปมึงดูดีๆแล้วกัน
น่าจะกระทืบข้าแล้วแหละ
คนอื่นเขาได้
ไม่เองก็บอกไปดิเองลูก
ไงแต่เราได้จับปาก
อ่ะฟัง ไม่เอาอ่ะคนเยอะเข้าไปพูดดีกว่าว่ะไม่เอา
เนชานอยู่ไหม
ระดับลูกเขยผบใหญ่พูดไปเลยนะเนี่ยนะผบใหญ่เลย
คนเยอะแยะไม่เอานะ
แหมทีวันนั้นมึงพูดเต็มปากระดับข้าในฐานะที่ข้าเป็นลูกเขยผบ
ก็วันนั้นแม่ชาวบ้านเขาเมาข้าก็ต้องรีบไปไง พวกนั้นมันก็มัวแต่เกี้ยวพาราสีอยู่อ่ะข้าก็เลยใช้คำนั้นน่ะ มันเลยไปกันหมดเลยน่ะ
เดี๋ยววันนี้ช่วยกระต่ายอยู่
แป๊บนึงข้าตามลูกน้องข้ามาละ
ข้างเจ้า
พี่หญิงจะทำอะไรพี่อ่ะ
พี่โดนลุมไม่หยุดเลยเขาบอกว่าพี่เป็นคนที่ไม่มีใครรัก
โอ้โห
แก้ข่าวให้พี่ด้วยน้องทำแบบว่าทรง
รอคนอื่นดีกว่าพี่อันนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไง
เดินเดินไปเป็นบอยแบนด์เลยนะ แบบเดินท่าขึมๆเลยนะ เออ
ได้พี่เดินรอเพื่อนมา
แล้วเพื่อนทำอะไรกันอยู่
น่าจะเล่นเพิ่งเล่นธนาคารเสร็จพี่กำลังมาละเรียกกันมาแล้วพี่
พี่เจ็บคอมากเลยตอนนะ
เดี๋ยวมาแล้วอีกคนนึง
น้องๆเดินท่าขึมๆเลยเดินท่าขึมๆเป็นบอยแบนด์เลย3 2 1แล้วก็ถามว่ามีปัญหาอะไรกับพี่ผมปะครับอ่ะ
เราโทษพี่บัสก่อนมาครับไหมพี่
ไอ้วัดกำลังมาเหรอ
ใช่มากันเยอะมากพี่
ใช่เหรอเอาดิ
พี่บอกว่าพี่โดนลำผมก็บอกตามที่พี่บอกมาเลย
พี่ไม่ได้โดนลำพี่
รีบกันมา
มากันหมดเลยเหรอ
พี่ไฟกำลังมา
โอ้ยกูเล่นใหญ่จัด มามืดเลยนะ เขาบอกว่าเราไม่ใช่แม่สีดำอ่ะเขาบอกว่าแก๊งโพลิสเป็นแม่สีดำ
หนีมาแล้วไอ้ยัด
โอ้โห
อุ้ย
พี่
แป๊บนึงครับขออีกแป๊บนึงนะครับ
น้องเดี๋ยวไหนเพื่อนเราอยู่ไหน
พี่ขึ้นก่อนแล้วพี่ย้ายที่นั่ง เอาล่ะครับขอตามเพื่อนเขามาแล้วนะ
เอาป้าเอาป้า
โอ้ยขอฟ้องด้วย อันนี้ขอฟ้องด้วยนะ
1572
เอาป้า
อันนี้ขอฟ้องด้วยนะ
1572
มายังพี่บัสมายัง
ขอบคุณครับเดี๋ยวคืนนะครับ
เหมือนจะชิงสีกันพี่
ส่งถึงที่ครับ
ชิงอะไรนะ
บอก
ชิงสีพี่ชิงสี
เขาบอกว่าเราไม่ได้แม่สีดำ
ใครว่างมาหน่อยเขาบอกพี่หยินบอกว่าชิงสี
เขาบอกว่าแก๊งโพลิสเป็นแม่สีดำเขาบอก
อันนี้สถานีตำรวจ มา ไม่รู้เขาบอกว่าแย่งไม่แย่งสี มาหน่อยมาหน่อยพี่กำลังเสริม เรียกหน่วยปากปามมาแล้วพี่เนี่ยหมาพี่ไฟมาแล้วนั่นน่ะ
บัส
เนี่ยพี่
บัสเขาบอกว่าหยินเป็นคนที่ไม่มีใครรักบัสหยินโดนลุมไม่หยุดเลยบัสต้องแก้ข่าวให้หยินด่วนเลยบัสบอกว่าน้องๆในแก๊งก็รักหยิน
ฮะอะไร
เขาบอกว่าเขาเป็นแม่สีดำแก๊งโพลีสอะบัสว่าไงบัสต้องไปทวงสีดำคืนนะ
โอ้ยพวกรับใช้ประชาชนอะนะ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
เอาไงก็
เร็วๆเร็วๆขึมๆ
อุ้ยดาร์แคทใครดาร์แคท
ขึมๆดิขึมๆดิ บัสขอทรงขึมๆดิ
คือไปรับไอ้ไซก่อนไอ้ไซเป็นแคสโทรมาไปรับมันแป๊บนึง
หมีตามเพื่อนเหรอหมี
อะไรหมีอะไรหมีไม่ได้ตามเพื่อน
โอ้มีพามาเยอะจัง
อีจ่าครับเขาเรียกพวกมา
อะไรหมีไม่ได้ตามเพื่อน
เอาเลยไหมครับเอาเลยไหมครับ
โอ้โหเอาเลยครับเอาเลย
เพื่อน
เอาเลยครับ
เอาอะไร
เฮ้ยใครมีเกาะมีเอดีไหม
เอาอะไรจะเอาอะไร
เดี๋ยวพี่
ฮัลโหลใครทำพี่เอาเลยเปล่าพี่
เอาเลย
อันนี้พื้นที่สอนอนะไม่ใส่หน้ากากได้ไหมคนเนี้ย
ให้เดินไปถามเลยไหมครับ ให้เดินไปถามเลยได้ไหมครับ
รอเพื่อนมาก่อน
ไม่ครับบอส
แกต้นเรียนเชิญจ่ามะนาวสิ
ได้ข่าวมาว่าเขามี70
ไม่ครับบอส
ได้ข่าวมาว่าเขามี70เดี๋ยวรอเพื่อนมาเยอะๆก่อน
ได้ครับ เราหน้าเต็ม40ครับกำลังตามมา
แคมป์เขาเรียกพวกมาแล้วอะน้อง เราต้องกิ้งเราไหม
เมื่อกี้ล็อกยังไงก็ไหวเนี่ย
ขอไม่ล็อกมือได้ไหมครับขอไม่ล็อกมือได้ไหม
อันนี้พี่ตำรวจดูหน้าเมาๆแล้วนี่
หมีสรุปหมีสรุปเอาหมีมีแก๊งใช่ไหมสรุปเนี่ย
ไม่มีหมีไม่มีแก๊ง
อ้าว MD ติดต่อเรื่องอะไรครับ
มายืนดูเฉยๆครับ
อ๋อ
มายื่นชิงสีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะครับ
มายื่นชิงสี
ไม่ก็ถ้า MD พูดหมีสภาก็ได้นะครับ ผมไม่ได้
ไม่สภาเลยไหมเอาเลยไหม
ถ้า SMD เล่นเต็มพล็อตทางนี้ก็ขอเล่นเต็มพล็อตเหมือนกันค่ะ
เกินด้วยขอเกิน
ไม่ MD พร้อมหรือเปล่าครับแต่ผมถามเลยผมเอางี้ว่าผมอะไม่อยากกดตอนเนี้ยผมรู้ว่าพวกคุณไม่ค่อยมีของอะ7 วันเจอกันก็ได้ครับ100 ใบ
ได้ครับเดี๋ยวรอพี่ผมมาก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับรอพี่ผมมาก่อน
เอาอย่างนี้ครับผมถามแบบตรงๆเลยครับ ถ้าเราตีกันใครจะไล่ครับ
ก็ผมไม่มีครับจับเต็มบบไงครับใครแพ้ก็วัดไปเลยคือใครแพ้ไปก็คือเออเลยไงครับ
ถ้าผมอุ้มพี่ได้นี่พี่น่าจะมีจีนนี่
อันนี้แก๊งโพลิสน่าจะอยากเล่นเองมากกว่านะเนี่ย
จริงครับจริง
ไม่ผมไม่ใช่แก๊งโพลิสครับแต่ผมเป็นตำรวจครับ
คราวที่แล้วยังเห็นคอไฟเลเบลล่างแก๊งโพลิสชุบเพื่อนชุบเพื่อนอยู่เลยอ่ะ ได้ยินเต็มสองหูเลยแก๊งโพลิสชุบเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมมานะผมไปรับคนเราก่อนพี่
ตามมานั่งเสริมก่อน
เอาเลยครับเอาเลยเหงาอยู่พอดี
ไม่ไอตำรวจในวอลเดี๋ยวเซตหน้าสอนน้อยพี่หน่อยป่ะ
เซตหน้าสอนอ
อย่ากูไปละไอ้เหี้ย
โอ้โห
ฮัลโหลโอชาขาดคนคอไฟขาดคนคอไฟมา
น้องพี่ว่าเราคงต้องถอยว่ะน้อง
ไม่คือไม่สะดวกหน้าสอนอผมไปอยู่หน้าแลนน้ำเงินก็ได้นะ
เหมือนกลัวเหมือนกลัวกลัวมากอะเหมือนกลัว
ตอนนี้ตำรวจทหารร่วมมือกันแล้วตอนนี้มาหน่อยมาหน่อย
น้องถอยน้องถอยเขามี70น้องถอย
เขามี70สล็อตอะเอาไงเนี่ย
อย่างปั่นอะ
เอาพร้อมฆ่าเราเลย
อย่างปั่นอะอย่างหาไม่ต้องมาแล้วเด้อ
ไม่พี่เขาจะพาไปสภาตอนแรกอะอีกทีนึง
โอ้แล้วมันเรียกมาจริงด้วยพี่ดูดิมันมาเต็มเลย
ใช่หรอเฮ้ยไหนๆแบบไปดูดิขับโฉบไปดูดิ
เบิกรถกันหน่อยน่ะ หายแล้ว
ให้ไหนมันเห็นไล่เคส
ทำไมฉัน
มันเบิกรถมาเลยว่ะพี่หยินมันจะทำอะไรวะพี่
ไหน
มันเบิกรถมาแล้วเนี่ยพี่
3 ปูน 4
ตรงไหนอะ
เงินแดง 3,591
น้องมีทหารมาด้วย
คือเขาเบิกตัวตั้งแต่แบบ
อุ้มเลยเหรอพี่ดูเลย
ตั้งแต่แบบไอ้นี่เลยครับเนี่ยยุคสมัยเก่า
ไปแลนด์ MD ทำไมอ่ะ
เอาก็เห็นแบบมาคุยครับแบบมันคุยไม่ลงตัวไหมครับเหมือนคุยไม่จบครับเดี๋ยวมาคุยที่หน้าแลนก็ได้ครับ
พี่นะพี่ผมไม่
ถ้าตำรวจอุ้มเราเขาต้องโดนสภา
เขาแกล้งเล่นเขาแกล้งเล่นไม่มีอะไรหรอก
พี่อยู่ไหนเซ็ตคนเลยใช่ไหมครับเดี๋ยว
เซ็ตเลย
สั่งรับเซ็ตคนละ
เขาเรียกรวมแลนละ
ทำไมเสียงพี่เป็นกันอ่ะ
ใช่อย่าว่าแต่เสียงคน
ฮัลโหลครับแก๊งโพลิสอยากคุยเจอที่แลนด์ครับ
เสียงมันอยู่ในโอ่งอ่ะ
มันอยู่ไกลไหมมึงเป็นอะไรเนี่ย
ตั้งให้มันดี
กลับแรงก่อนกลับแรงก่อน
อ่ะปกติยังปกติยัง
น้องน้องต้องปกป้องพี่นะ เขาบอกว่าพี่เป็นคนที่ไม่มีคนรัก น้องต้องปกป้องพี่นะ เขาใส่พี่ยับเลยเมื่อกี้พี่พุนเลย
ได้พี่ได้ ผมไปอยู่ข้างพี่เอง
สวยน้อง แต่เรามีกันเท่านี้อะนะ10 คนอะนะ
ไหวพี่เราก็เก็บคนละ15ไง
สวยน้อง พูดอีกก็ถูก
พี่เหยินพี่เหยิน
ครับ
มีคนมีมือดีมาแนะนำพี่
ใคร ใคร
ถ้าได้คนนี้มาคือเอาง่ายเหมือนผมเลยอะ
ใครใครชื่อ
เพื่อนผมเดี๋ยวเรียกมาเลยไหม
ไหนไหนไหนเอามาเด้เอามาเด้เอามาเด้มีอาวุธอะไรบ้าง
อาวุธเหรอไม้มีดพี่
เฮ้ย เคยอยู่แก๊ง เอ้ย <coughs> เคยอยู่แก๊งอะไรมาก่อนน้อง
เมื่อกี้
เคยอยู่แก๊งอะไรมาก่อน เจ็บคอละ เคยอยู่แก๊งอะไรมาก่อน
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ
ชื่ออะไรดีวะ
โอ้ยปั่นปั่นปั่นฮ่าฮ่าเฉยไม่มีอะไรหรอกทุกคนปั่นปั่นขำๆหาอะไรทำไง
ชื่ออะไรดีวะ
ฮัลโหลจัสตินบีเบอร์มาแลนดำไม่มาแลนน้ำเงินดิ
อันนี้ร้องเพลง baby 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 ด้วยปะเนี่ย
จัสตินบีเบอร์พอดี
จัสตินบีเบอร์ใครวะ baby baby โอ้ได้ปะนี่ อันนี้
แล้วถ้าสมมติตำรวจมาที่แลนเราอ่ะ
อ๋อ
กระทืบมันเลยดิรออะไรอ่ะ
ไม่ถ้าตำรวจมาก็บอกว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วอยากจะแจ้งความครับ เฮ้ยตรอรวมหน้าสอ
โดนหน้าสอนอหวยแล้ว
นอ
ว่าแปลกๆแล้ว
อะไรพี่เขาร่วมกันเลยพี่งานใหญ่พี่
ตรอรวมหน้าสอนอว่ะน้อง เฮ้ย งานใหญ่จัดงานฮึมเฉยกูงงแป๊บ
SMD รวม SMD รวม
กูงงแป๊บ น้องๆเรียกรวมทำไมอ่ะ เรามีไม่ถึง10 คนนะน้อง
มาแล้วพี่จัสตินบีเบอร์
ไหน ชื่ออะไรครับเนี่ย เฮ้ย ไอโฟน โฟนเหรอ ไหนไหนโฟนมาคุยกับพี่ดิ โฟนมาคุยกับพี่ดิทำไมออกจากไดมอนด์เฮดพูดได้ไหม ค่อยๆพูดแล้วกัน แต่จะมาเข้า SMD หรอ
ไม่มีปัญหาที่บ้านพี่ปัญหา OC
อ๋อ มีปัญหาไม่ว่างเล่น เอาแล้ว
ใช่ครับ
เราไอรีเฟกบอกจัสตินบีเบอร์มีจัสตินบีเบอร์มาแนะนำเนี่ย
มันปั่นพี่มันปั่นเล่น
อันนี้ร้องเพลง Baby ได้ด้วยเปล่าน้อง
เอาไม่ได้พี่เราไม่ได้
ผมว่ามันมาจริงนะเนี่ยพี่
ไว้ถ้าเขามาก็บอกว่าอ๋อจริงๆแล้ว
พี่ เราลองไปลาดตระเวนดูไหม
จริงๆแล้วจะแจ้ง
แล้วพวกเรามาจริงนะพี่ พวกเรา SMD มาจริงนะเนี่ย
บอกว่าจริงๆแล้วจะแจ้งความเฉยๆครับ มีคนขโมยรองเท้าเราไปคู่หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเอาประมูลให้กูคันหนึ่งนี้กูจะไปใส่กระสุนยิงตำรวจ เฮ้ยกูยืมประมูลหน่อย
พี่เปามาด้วย
หยินขึ้นมาหยิน
พี่เปามาพี่หยิน
พี่เปามาด้วยพี่เปามาด้วยนี่
พี่เปามา
เปามีเรื่องครับพี่
มีเรื่องไปเลยหายเลย
เขาจะชิงสีครับพี่เปา
จริง
โพลิสครับพี่
โพลิสครับ
ปัญญาอ่อน
พี่เปาจริงพี่เปาไม่เขามาเต็มเลยเขารถถังมาด้วยเมื่อกี้
คุยเถอะ
เอาพวกรถถังมาด้วยเมื่อกี้
บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยชิงไอ้สัตว์
วันนี้ขอนอนก่อนเหรอพี่
คืนนี้จะไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
บัตรเลขอะไร
ให้แคบเหรอ1479
ไปดูก่อนไหมพี่ยืมเทสลาไปดูก่อนไหมไปดูว่ามันเต็มตัวจริงไหม
ดูดินี่เอา BM ไปเลยแล้วขับรถประมูลไปเลยลองอีก
มาพี่มา
ไปไหนไหม
กะจะปั่นฮาฮาเอาจริงเฉย อย่าบอกนะว่ามี
มันเตรียมฮอเตรียมอะไรบินรอแล้วอ่ะเอ้ย
มีฮอ โอ้โห
ฮัลโหลครับอันนี้ไหวหรือเปล่าครับ มันยิงที่มันยิงพื้น ฮัลโหล
พี่ออนพี่จะหลุดเดียวอ่ะน้องพี่ออนพี่จะหลุด
พี่บัสฮอมันขึ้น3ลำเลยพี่มันกำลังมาทางเราพี่
ใช่ พี่
มันตั้งลำมาแล้ว
มันมาทั้งสอนอเลยนี่
มันมาทั้งสอน
มาทั้งสอนอเลยเอาฮอมาด้วยพี่ฮอมีรถถังด้วย
เฮ้ยพี่มันมาจริงมันมาจริงพี่
มึงไล่ลำดิมึงไล่ลำตำรวจดิมึงไล่ลำตำรวจด้วยมันมาเต็มเลย
มันมาแล้ว
มาโคตรเยอะไอ้เหี้ย
ไหวพี่ไหวเชื่อผมดีไหวพี่
มาหน้าแรงดิมึงมาหน้าแรงกันดิเอ็มดี
ยังไงพี่กำลังจะถึง
นี่มันจับแมววะเนี่ยมันมาเยอะ
กูด้วย
เฮ้ยโดนยิงน้องโดนยิงน้อง
มันยิงกูมันยิงกู
โอ้พี่บัสขับยากันเทเซอร์หน่อยพี่
ไอ้เหี้ย
คุย
โอ้โห
ตำรวจมาตำรวจมา เออเล่นกันโอ้โหแม่งมีฮอด้วยโอ้โห ไอ้เหี้ย
พี่ดูดิเขาลงมาแบบสายสลิง
ยิงยางกูยี่มันเอา sniper ยิงยางกู
โอ้โห โอ้โห
ไอ้นอน
ไอ้ตี
โอ้ย
เรื่องเงี้ย
โอ้
ไอ้หมีเองจะเอาไงหรือ
อะไร
ไอ้
เองจะเอาไงหรือ
ขอคุยเลยใครใหญ่สุดอะแก๊งโพลีใครใหญ่สุด
ข้าเนี่ยมาพูดมาว่ามา
ใครใหญ่สุดแก๊งโพลีใครใหญ่สุดอะใครเอง
ข้าในนามลูกเขยผบอ่ะพูดมา พูดมา พูดมาสิมีอะไรเนอะ
ว่าไงครับ
ไม่ข้าแค่
อันนี้
นี่ข้าแค่
ตำรวจต้องการอะไรครับเนี่ย
ค่ารองเท้าหาย
ก็เห็น MD แบบว่าเรียกคุยครับ
คู่นึง
อะไรนะครับอะไร
เห็น MD เรียกคุยครับ
ไม่
เรียกคุยอะไรครับ
ข้าจะแจ้งความรองเท้าข้าหายคู่นึง
หอระวังหอระวังเพื่อนหอระวังเพื่อน
ตำรวจควักมีดควักไม้มานี่ยังไงครับ
ครับอันนี้โดนหน่วงครับปิดกล่องตีหรอ
ไปคุยที่หน้าสอนอเหมือนต้องการอะไรสักอย่างครับ ก็เลยมาคุยให้เคลียร์ครับ
ทำไมครับจ่าทำไมครับเดี๋ยวจ่าคุยกับผมดีกว่า
ไม่มาถึงที่จะให้ผมยืนได้ไงครับ ไม่ถ้าคุณไม่เคลียร์
อันนี้หน่วยคอมมานโดป่ะ
เฮ้ยหนีหนีหนีเฮ้ยหนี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 แล้ว โอ้ย
ดีดองมือไอทีดีดองมือไอ
โอ้ยอยู่ไป
โดน
แล้วหนีแล้วหนีหนีเอ้ากูตายกูจะตาย
พี่ผมโดนตี
โอ้โอ้เว้ยเออเว้ยเออเออ
แล้ว
โอ้สแปมกูจับกูเฉยเลยกูยังไม่ทำอะไรจับกูแล้ว โอ้กูยังไม่ทำอะไรเลยจับกูแล้วตอนนี้
ไม่ล็อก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 
โอ้ จับกูแล้วล่าสุดโอ้ หนีเด้อเจอกันเด้อตลอเจอกันเมื่อชาติต้องการเด้อตลอ
เอ้ยข้าไม่ได้ถืออาวุธ ยังปั่นโอ้ยตลกว่ะ โคตร
คืออะไรวะเนี่ย
โชคเดโชคเพื่อนโชคเด โอ้ยบัสไม่เอากูเลยเนาะโอ้โหไม่งขับรถหนีคนแรกเลยเนาะ โอ้ยโคตรตลกอ่ะ
เอ้า ไอหมีเอ็งนอนป่วยอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ครับ
สู้ๆนะไอหมีตราบใดที่เอ็งยังไม่มีคู่ครองอ่ะสักวันหนึ่งเอ็งก็ยังไม่มีต่อไปนะ
แล้วเรามาฆ่าข้าทำไมข้าแค่จะแจ้งความรองเท้าข้าหายคู่
ข้าไม่ได้ทำร้ายเอ็งนะ
รองเท้าข้าหายข้าจะแจ้งความให้ตำรวจช่วย
ไม่อุ้ม MD หน่อยอุ้ม MD ไม่หน่อยลูกอุ้ม MD ไม่หน่อยลูกไป
เอาไงดี
สรุป MD ครับคือสรุปเราจะคุยกันดีๆได้ยังครับตอนนี้
คือสี่สูตรนะครับ
ไม่เอ็มดีฟังกูกระซิบนะตอนนี้คุยดีไปก่อนเดี๋ยวคนเรามา
โอเค
คอยนัว
ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว
ผมขอเจรจาครับผมคน
ชมมา
เจรจาครับเจรจาครับ
ข้าขอเจรจาถือการนางฟ้าได้ไหม
ทุบหมดเลยไหมคะจ่า
ใครผมก็ได้ครับใครผม
หลังไหนข้างหลังไหนโดนน้อง
เฮ้ยเขา
มาแล้วมาแล้ว
เขาไม่ยอมเจรจากับเราใช่ไหมที่เขา
เจรจาครับเจรจาครับไม่ครับ
มาคุยดิตำรวจคุย
เร็วเร็วเจรจา ยกมือครับยกมือครับยอมครับยอมยอมครับยอม
ยอมครับยอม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 ครับยอม
เก็บไว้ก่อน ใช่ครับใช่ หยินเอาไงดีหยิน
อะไรนะไม่จริงๆแค่จะแจ้งความว่ารองเท้าหายคู่นึงเองไม่รู้ยกพวกอะไรมากันเยอะแยะมีหงมีหอ
ใช่ครับ
แต่ที่พูดไม่ใช่แบบนั้นนะครับที่พูดตอนนั้นนะครับ
อะไรคะบอกว่าจะแจ้งความคะรองเท้าหายคู่นึงให้คุณตำรวจช่วย
แต่ที่หมีพูดตอนนั้นน่ะ
ไม่ก็เห็นแบบว่าบอกว่าสล็อต40ครับอันนี้ผมก็มาแค่ครึ่งเดียวนะครับผมยังไม่มาเต็มสล็อตด้วยนะ
โอ้โหตึงเนาะ ขอโทษครับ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 
โอ้ย
ใจเย็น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 
ใจเย็น
ใจเย็น
ไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่พวกเราเฮ้ย
เฮ้ยมีลงมา
ไม่ใช่พวกเรานี่
ชุดดำ
อ้าวกูโดน
นี่ดูจ่าดี
ตายก่อนคนแรกเลยไงล่ะ
ชุบพี่ชุบ
ตีไม่ใช่ดอก
สงครามซีวิวอ
เอาลมตีเอาลมตี
ตีไป
นี่กูน้อง
อารมณ์ตี
กักศพแน่กักศพหน่อยแน่
โอ้โหแก๊งโพลีกักศพด้วย โอ้ยจะหลุดว่ะ
เอาศพรวมเอาศพรวมเอาศพรวม ผมว่าสันติไม่ใช่ทางออกแล้วพี่
ไม่เกณฑ์เราก็คุยกันดีๆก็แบบกำลังจะชุบกำลังอะไรทำไมแบบต้องมีข้อแม้ใดๆอ่ะ
ฮัลโหล
เอางี้ด้วย MD ผมว่าวันนี้พวกคุณพอแค่นี้เหอะแล้ววันที่คุณพร้อมค่อยมาลงเอาจากพวกผมใหม่ก็ได้
โอ้โห
เพราะผมรู้ว่าวันนี้พวกคุณไม่พร้อมครับ
โอ้โห
ไปชุบตำรวจชุบแล้วก็กลับเลย
อะไรครับเนี่ยจริงๆจริงๆแค่จะมาแจ้งความรองเท้าหายคุณตำรวจ ฮะ
ถ้าพูด
ไม่คุณต้องถามเพื่อนคุณนะครับเพื่อนคุณได้เปิดด้วยนะ
ไม่มีครับไม่มีใครเปิดนะไม่มีใครเปิดนะ
ไม่เก็ตผมสรุปได้ไงครับ
เอ้าคุณ
MD ครับพอแค่นี้ก่อนก็ได้ครับวันที่คุณพร้อมค่อยมาวัดใหม่ก็ได้ครับ
แทงกันเองหรือเปล่า วันนี้
เอางี้ครับตอนนี้ผมยอมก่อนครับผมยอมแล้วนะครับสูทดำตอนนี้น่าต้องเป็นของตำรวจแล้วเหรอครับยอม
ใช่ครับ
ยอมครับยอม
วันนี้ SMD อ่อนให้นะครับ
เดี๋ยว
ไม่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หมายถึงว่า
ต้องยอมด้วยครับ
หมายถึงว่าอยากกินข้าวต้มกระดูกอ่อนครับอยากกินข้าวต้ม
ไม่คืองั้นตอนนี้ก็อย่าใส่สูทสีดำนะครับผมคิงอยู่นะถืออยู่นะ
อ๋อโอเคครับได้ครับได้
ถ้าว่างก็ดูโมเดลใหม่เปลี่ยนสี
อันนี้จ่ามะนาวนี่เปรี้ยวจริงไหมครับ
ก็ไม่
อะไรนะ
เอางี้ไม่ให้
อะไร
กูโดนอีกแล้ว
ฟังพอ เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่รู้แต่ผมเปิดพวกคุณคาแลนด์แค่นั้นพอครับ
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่รู้แต่ชื่อมะนาวอ่ะใช่ปะ
ใช่ครับ
โอ๊ย อย่าคนน้อยละกัน
จับลูกไปเก็บรถผม
อย่าคนน้อยละกัน
โอเคครับแล้วเจอกันครับ MD
เจอกันครับ
อย่าล็อกสอนอประตูละกันอย่าล็อกสอนอประตูละกัน
อย่าล็อกประตูนะ
อย่าล็อกสอนอละกัน
พร้อมทุกเมื่อครับ สอนอเปิด24ชั่วโมง
ครับเปิดประตูไว้ด้วยนะอย่าล็อกนะ
ได้ครับ
โตครับฝากบอกจ่ามะนาวหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยใครชนฮอ
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ
เต็มบบกันจัดเลยแก๊งเรา
อันนี้ตำรวจหรือโซดาครับเนี่ยซ่าจริงๆเลยนะฮะ
ใครอ่ะพี่พอสเหรอ โอ้โห
พี่ผม
เต็ม
พี่เดี๋ยว เราจับตัวหลุด
เราจับตัวหลุดใครไปช้าคืบเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีรถให้ยืมไหมครับกลับรถไม่ได้ครับฮอพัง
ได้ครับคุณตำรวจมีได้
มาครับมาครับเดี๋ยวไปส่งมาครับเดี๋ยวไปส่ง
ไม่
มาเดี๋ยวไปส่งมา
เต็มรถเต็มค่ะรถเต็มรถเต็มค่ะเดินกลับค่ะเดินกลับเดินกลับ
เฮ้ยเขาปกป้องกันเขาปกป้องกันดูดิดูดิ
แทงในตัวการก่อนไหมเนี่ยไอเสื้อทองอ่ะเดินอยู่น่ะ ไอตัวการอ่ะเอามันก่อนไหม
มึงใช่ไหมไอตัวกลาง
หน้า ไว้เจอกัน
มันโดนตำรวจหามไปแล้ว
อย่าล็อกประตูสอนอนะคะอย่านะ
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับจำคำผมไว้นะ
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเปรี้ยวหรือเปล่าแต่ผมเปิดคาแลนด์เปรี้ยวพอหรือเปล่าครับอันเนี้ย
เอาก็เปรี้ยวเหรอชื่อมะนาวใช่ปะใช่ไหมใช่ไหม
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่รู้เดี๋ยวได้ล่วงแน่
จ้ากูไปด้วยจ้า
เอาหลุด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 
ตัวหลุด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 
โอ้โหเซลฟี่ยึดแรงกันตึมเลย โคตรหา
วันนี้ถือว่าอ่อนให้ครับวันนี้ถือว่าอ่อนให้
แต่ว่าหน้าขอคุยกันหน่อยนะตำรวจหัวหน้าขอคุยหน่อยนะ
ขอเคลียร์หน่อยนะวันหน้าขอเคลียร์หน่อยนะ
ไอ้เสื้อเหลืองเนี่ยไอ้ตัวการเนี่ยไอ้ตัวการเนี่ย
เอาตัวการเนี่ยตัวการวิ่งหนี
ขับไปดิ
ตัวการหลุด
เฮ้ยเอาได้นะเอาได้
ตัวการเนี่ยมา
มีอาการเหรอ
ตัวการ
เจ้าจะไปไหน
เจ้าจะไปไหนฮือ
เจ้าจะไปไหน เจ้าจะไปไหน
รอกี่โมง
นี่แน่
ตัวการตัวการตัวการ
สวยสวย
ตัวการเหรอ ตัวการเหรอ
เอาตัวการก่อนเลย
มีจับไหล่เดินมาคุยด้วยนะ
เอาตัวการไปดิ
ตัวการมาก่อนเลย เอาเจ้าเหรอเอาเจ้า
อ๋อเจ้า ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
แล้วเราขับมัน
ขอครับยังนะครับ
ทองดีจำข้าได้หรือเปล่า
มันผิดปะ
เจ้าทำเจ้าจำข้าได้หรือเปล่าเจ้าทองดี
เขาล็อกไว้ดิพี่ขับมันผิด
เจ้าขอพูดมาสิ
น่าจะโดนใบ
อย่าเคี้ยว
ต้องรอทองดีขอพูด
โดนใบโดนใบนะพี่อย่าโดนใบนะพี่
กูพี่เลด้วยนะ
มันหมุนมันหมุนมันหมุน
ตอนแรกแม่งจอด
ถ้าเจ้าฟื้นขึ้นมาเจ้าต้องพูดดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าห้ามวิ่งหนีนะเจ้าห้ามวิ่งหนีนะ
ไอ้เหี้ยพี่พัดตาย
เฮ้ยจุ๊บกูหน่อยจุ๊บกูหน่อย
ไหนเจ้าทองดี เมื่อกี้เจ้าสะดุดน่ะเจ้าปีนกำแพงแล้วเจ้าข้ามไม่ดีอ่ะ
แล้วท่านโดนผู้พิทักษ์ทำร้าย
ใช่ใช่ข้าม
แล้วไม่
เจ้ามา
หมอปล่อยหมอชุบหมอชุบหมอชุบ
ท่านโดนผู้พิทักษ์ทำร้ายอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ฉีดยานะครับ
คุณหมอครับเมื่อกี้เกิดการฮอระเบิดเกิดขึ้นครับหมอ
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยวข้า
นี่เกิดการคอร์รัปชันครับ
เราต้องออกศึกด้วยกันแล้วแหละทอง
ใช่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 ข้าเป็นห่วงพวกท่านยิ่งนักน่ะ
หยินคนนี้ป้าที่เป็นตัวการอ่ะ
ใช่เนี่ยแหละ หัวโจก
เอาดิ
หัวโจก
เอาดิ ครับหมอฉีดยานะครับ มันหนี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 
ขนาด
อย่า
อย่าอะไรใครไม่แต่งเลยอย่าอะไรใครไม่แต่งเลย โอ๊ยไม่ได้เปิดเต้า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขับรถตามแป๊บ เอาแล้วเพื่อนไม่เดินตามมา โอ้โห หัวโจกหนีไปแล้วเพื่อน หัวโจกรอดไปแล้ว หัวโจกรอดไปแล้ววิ่งไปแล้วหนูน่ะ
เฉียดครับฮิวใจหน่อยครับฮิวใจหน่อย
หิวใจ
หิวพอมึง
รบกวนเก็บไว้ให้หมอได้ไหมคะ
รักษาใจ
ไม่ว่าไงเซนเดอร์
ไม่เมินหยินจัดเลย
ทำไมมีอะไรหรือเปล่า
มีครับตอนนี้ฉีดยาแล้วครับหมอ
ค่ะ
ได้ค่ะ
หมอเจ็บ
มียาอะไรที่รักษาใจได้ไหมคะ
เป็นอะไร
ยาผง
ติดเคสที่ร้านน้ำเงินติดเคสที่ร้านน้ำเงินไปไม่ทัน
มีคนขายเลยเหรอวะ
คือหมอเจ็บอ่ะ เจ็บ
ขวย
ใส่โคตรหา มีเบิกพงเบิกพอมาด้วย
คุณหมอ
เล่นใหญ่จัด
ตำรวจน่าจะว่างจัดอ่ะ
เจ็บตรงเลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้เล่นใหญ่กว่าอันนี้เล่นใหญ่กว่าดูดิเนี่ยเล่นใหญ่กว่า
โอ้เจ็บตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่จับอยู่เนี่ยหัวนมหัวใจ
โอ้โห
เจ็บจังเลยค่ะ
ถ้าเจ็บที่หัวใจหมออาจจะช่วยไม่ได้นะคะน่าจะต้องหาคนมาดัง
ฮ่าหมอดาวหน่อยได้ไหม
คุณหมอไม่โสดเหรอ
โสดครับโสด
น่ะโสดด้วยอย่างนี้ก็ดามใจได้ละมั้ง
หมอชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อจีจี้ค่ะ
โอ้โหสัตว์ยืนขึ้นเลยไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
กูเคยจีบไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อจีบแต่ไม่ติดใช่ปะ
เนี่ยพูดต่อเดี๋ยวพอเดี๋ยวหมอไปเลยแล้วหมอไปหมอไปกลับไปโรงพยาบาลแล้วไปหมอไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแบมแบม
หมอกลับไปเลยไปหมอไป
เลย
แล้วแต่เหอะเด็กวาเลน
ทุกคนเดี๋ยวหยินลงโกแล้วค่ะ